Moi, j'aime pas les saucisses.
กินข้าวปุ้น สวัสดีจ้า หนึ่งสองสาม
สวัสดี จังสวัสดี
สวัสดีค่ะ สาวเดือนค่ะใครคะ
คุณแซบลาวิเนีย
แซ่บแล้ววินเนีย แล้ววินเนียกินอะไรคะ
กินข้าวปุ้น
อุ้ยแซ่บบ่
กับ saucisse.
กับไส้กรอกข้าวปุ้นกับไส้กรอก
Mais j'aime pas.
เอาบ่เอา อันนี้บ่เอา กินข้าวปุ้นมักข้าวปุ้น วันนี้สาวเดือนได้ตำอะไรคะเนี่ยตำอะไรลูกตำอะไรคะ อันนี้คืออะไรคะนี่ นี่คืออีหยังนี่
Les pattes de poule.
ตีนไก่ค่ะ ตำตีนไก่ใส่หน่อไม้ค่ะพี่น้อง
ตีนไก่
ใส่หน่อไม้ ตำแบบนัวๆไปเลยค่ะ ข้างล่างเป็นขนมจีนราดลงไปเลยค่ะ แซ่บๆมาเด้อจ้าเด้อ
Les pattes de poule.
แซ่บบ่แซ่บก็แซ่บข่อยนี่แหละจ้ะ <laughs> มาค่ะพี่น้องเอ้ย วัตถุดิบกว่าจะหาได้ แกะเองค่ะ แซ่บนัวค่ะ ก็แซ่บค่ะ ปลาร้าดำๆ มันการ์ตูนด้วยคนหน่อย <laughs> เสียงดัง มาพี่น้อง คนหน่อยปิดเทอมแล้ว ฉันดูแบบ ปิดเทอม2 อาทิตย์ ครับ มันก็บวบ กับปุ่น ผักนี่ยังไงค่ะ สลัด ฟันฟ้าและดิด <laughs> ก็ไง ไปร้านไทยอยู่ค่ะ ไปร้านไทยก็คือสิได้กินดอกนะชั่วโมง2 ชั่วโมงขับรถ แซ่บเบอร์วัง มักบ่มักกับเบิ่งเป็น พอความบันเทิงพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่จ้ะ กินแซ่บกินนัวคือเก่าข่อยเนี่ย กินมา กินเลยข้าวปุ้น ใส่มือโลดหยิบเอาเลย ข้าวปุ้น เรียกมา กินไก่อวบๆ สาวเดือนแกะเอาแต่อันกระดูกแข็งๆมันออกนะจ๊ะ หม่องปลายๆมันบ่ค่อยแข็ง เฮากินได้ ครับ นางบ่ได้กินโดนแล้ว
Tu veux manger ça, maman?
จ้า วาง นางบ่ได้กินข้าวปุ้นโดนแล้ว
Moi, je mange les petites saucisses.
เฮ้ย
Moi, je veux enlever la peau, j'aime pas ni.
แกะออกจ้ะลูก แกะออกเอง แล้วแม่แกะให้ไหม แกะหนังไส้กรอก มาพี่น้อง <laughs> มาใหม่ ไปแกะหนังกะอันหนังไส้กรอกให้ลูก เพิ่นบ่กินหนัง แซ่บแซ่บพี่น้องจ้า เคิกนิดนึง ก็ยังฟังอยู่เมืองนอกบ่พี่น้อง กินได้ขนาดนี้ก็บุญหัวเด้อจ้ะพี่น้อง <laughs> บ่ได้หากินง่ายๆคือเมืองไทยเฮาเด้อจ้ะ ย่างไปปากซอยก็ได้กิน แพงก็แพง ครกหนึ่งมันเป็นพันเหมือนจ้ะ ส้มตำ บางประเทศมันมีกินแล้วจ้ะ ร้านไทยอะ ร้านเอเชียในยุโรปบางนะคะ บางประเทศก็หากินง่าย บางประเทศก็หากินยาก คนอยู่เมืองนอกสิเข้าใจค่ะ เราก็นัวแซ่บ งัดเข้าไปคำใหญ่ๆ ค่ะ คำใหญ่ๆ เลย สาวเดือนขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อ ที่ให้กำลังใจสาวเดือนตลอดเนาะ ซิดคักซิดแน่เหรอ ไม่ไปจับอีหมอน ลูกก็ซิดข้าวปุ้นพี่น้อง บอกว่าอย่าซิด อย่าซิด เพิ่นหยิบเป็นๆ แล้วจ้ะ เพิ่นก็หยิบไส้กรอกมาใส่กับข้าวปุ้น เพิ่นก็เฮ็ดคือข่อยนะ เอาใหม่ เอาซอยใส่ยาวๆ เลยค่ะ แดดดีดีค่ะ บ่มีหิมะ ถ้ามื้อใดหิมะตกสิพาไปกินข้างนอก ลูกกินแล้ว ตีนไก่อุบลเนี่ย
Tiens.
ถืกปลาแดกแล้ว
Tu l'as mangé, maman?
ถืกปลาแดกแล้วเผ็ด ยับไปใส่ เข้ากล้องนำแม่นะ <laughs> อ้าปาก มาชิมนะ เขาเจ้าคิดฮอดอีหล่า แซ่บบ่ข้าวปุ้น ครับ เครื่องเทศราชินี สาวเดือนบอกผิดครั้งก่อน เครื่องเทศจินดาอันอยู่หน่วยกลมๆ เนาะ แม่นบ่ <laughs> เว้าผิดก็ขออภัยนะคะ
Oui.
ทั้งกินทั้งเบิ่งการ์ตูนอยู่ค่ะ
Voilà. Oh. Ah.
แซ่บเนาะ เอาวิธีสาวเดือนไปเฮ็ดเด้อพี่น้อง แทะเอาแต่อันใหญ่ๆ ออก ช่วงที่มันกระดูกแข็งๆ มา อันปลายๆ เฮาก็บ่ต้องไปแกะ ยำได้อยู่ค่ะ ต้มเปื่อยเนาะ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง เอาละพี่น้อง สาวเดือน อย่าเพิ่ง เอาละพี่น้องจ้า สาวเดือนนั่งเล็ม ใกล้สิเบิดแล้วจ้า เดี๋ยวเล็มต่ออยู่ แดดส่องแล้ว <laughs> สิบ่เห็นคน สาวน้อยก็กินอิ่มแล้วค่ะพี่น้องเอ้ย มาคลิปนี้ของสาวเดือน สาวเดือนก็ฝากขอบคุณทุกกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ทางยูทูบแล้วก็แฟนเพจนี่แหละจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆ ทุกกำลังใจและคอมเมนต์นะคะเด้อ พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงกันสุผู้สุคนเด้อ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ยกมือด้วย